ข่าวต่อไปนะครับคุณผู้ชมเตือนภัยกันสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นภัยสังคมแล้วก็คือกลัวว่าหลายคนเนี่ยจะถูกหลอกอย่างเคสนี้นี่นะครับคุณผู้ชมคือเขาไปหลอกสาวใหญ่เป็นสาวแม่ม่ายนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นสาวที่ชอบเดินทางไปทำบุญตามสถานที่แล้วก็วัดวาอารามต่างๆนะครับโดยคนที่ไปหลอกเนี่ยก็จะแฝงตัวนะครับอยู่ในกลุ่มเก้งกวางนะครับคุณผู้ชมก็คือกลุ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
แอล จี บี ที คิว
ค่ะ
อย่างนายคนนี้ก็คือฉายาของเขาจิวห้วยขวางอายุประมาณ สามสิบสาม ปีนะครับคือเขาจะทำทีตีสนิทแล้วก็คบหากับสาวใหญ่แต่เข้าใจว่าน่าจะคบหาในเชิงของคนรู้จักกัน
อืม ค่ะ
นี่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะแอบจดจำข้อมูลรหัสผ่านหรือว่า password นะครับในการที่จะเข้าไปใช้งานแอปพลิเคชันของ Mobile Banking หรือว่าธนาคารต่างๆนี่นะครับหลังจากนั้นก็จะมีการโอนเงินออกมาแต่เขาเนี่ยไม่ได้โอนแบบตุ้มเดียวนะ
อืม ค่ะ
จะค่อยๆโอนทีละเล็กทีละน้อยนะครับแล้วก็พอเหยื่อเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเริ่มเอะใจนะครับแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะยอดเงินมันหายไปไหนนะครับก็เลยไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองครับ
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือผบชนครับพร้อมด้วยพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลสั่งการให้นำกำลังเจ้าหน้าที่สืบนครบาลแล้วก็บรรดาเหล่านักเรียนอบรมหลักสูตรสืบสวนคดีอาญารุ่นที่หนึ่งหนึ่งสามร่วมกันจับกุมตัวนายกิติทัศน์หรือองค์อายุ สามสิบสาม ปีฉายาของเขาอย่างที่บอกก็คือจิวห้วยขวาง
ค่ะ
ก็คือคนที่สวมใส่เสื้อยืดสีขาวแล้วก็เอามือทาบอกนี่นะครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะในจิวห้วยขวางเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาพระโขนงโดยสามารถจับกุมตัวได้ที่บริเวณหน้าบ้านซอยภาวนาเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครคือนายจิวเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีแล้วก็กำยำล่ำสันพอสมควร
อืม ค่ะ
นะครับหลายคนก็เลยสงสัยว่าเขาเนี่ยเอ๊ะเป็นคนที่ทำงานขายบริการหรือว่าทำงานบาร์โฮสหรือเปล่านี่นะครับก็มีการตั้งข้อสังเกตคือเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีแล้วก็มีออร่าดึงดูดบรรดาสาวแม่ม่ายสูงวัยได้เป็นอย่างดีว่างั้นดูจากชุดแล้วนี่นะครับคุณผู้ชมก็น่าจะเป็นกลุ่มความหลากหลายทางเพศเป็น
อืม ค่ะ
แอล จี บี ที คิว นี่นะครับคุณผู้ชมก็คือแฝงตัวอยู่ในกลุ่มเก้งกวางนี่นะครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้สืบเนื่องจากหญิงสาวผู้เสียหายอายุ ห้าสิบแปด ปีซึ่งเป็นม่ายสาวนะครับถูกนายจิวซึ่งเป็นผู้ต้องหาเนี่ยแฝงตัวเป็นมิจฉาชีพอยู่ในกลุ่มเก้งกวางอย่างที่บอกซึ่งก็ถือว่าเป็นหนุ่มหน้าตาดีเชียวละนะครับโดยจะทำทีเป็นหนุ่มสายบุญแล้วก็พาเหยื่อเข้าวัดทำบุญจากนั้นจะเริ่มจดจำรหัสผ่านแอปพลิเคชันธนาคารของเหยื่อและเมื่อเหยื่อเผลอก็จะเข้าไปใช้งานนะครับแล้วก็ทยอยโอนเงินออกจากบัญชี กระทั่งหญิงสาวผู้เสียหายเริ่มรู้ตัวนะครับรู้สึกว่ามีเงินในบัญชีเนี่ยถูกโอนออกไป
ค่ะ
ยอดเงินอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความจากนั้นจิวห้วยขวางก็หลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับแล้วก็นายจิวถูกศาลออกหมายจับในเวลาต่อมานั่นเองครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้พลตำรวจตรีธีรเดชท่านได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบนครบาลและนักเรียนอบรมหลักสูตรสืบสวนคดีอาญารุ่นที่หนึ่งหนึ่งสามนะครับคือบรรดานักเรียนอบรมเหล่านี้ก็แฝงตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มเก้งกวางผู้ชายขายน้ำกระทั่งได้เบาะแสสำคัญจนสามารถจับกุมตัวได้ในที่สุดนั่นเองครับ
อืม
ต่อมานะครับเจ้าหน้าที่สอบสวนในจิวห้วยขวางก็ให้การยอมรับสารภาพบอกว่าตนเองเรียนจบชั้นปริญญาตรีสาขาการบริหารจากมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านรามคำแหงซึ่งหลังจากจบมานะครับก็ได้ทำงานเป็นพนักงานในธนาคารแห่งหนึ่งหลังจากนั้นได้เป็นนักบัญชีในบริษัทเอกชนชื่อดังก่อนที่จะผันตัวเดินสายเป็นฟรีแลนซ์นะครับก็คือทำงานอิสระ
ค่ะ
จิปาถะทั่วไปเลยนะครับ
อา
กระทั่งนายจิวเนี่ยก็ได้มาพบกับหญิงม่ายผู้เสียหายในเส้นทางของนักบุญเข้าวัดเข้าวาแล้วก็ทำกิจกรรมสายบุญนะครับติดสอยห้อยตามเป็นเวลาแรมปี
อืม ค่ะ
จนถึงช่วงเกิดเหตุนะครับตนก็คือนายจิวเนี่ยเกิดความโลภเห็นว่าแม่ม่ายเนี่ยครับที่ตนติดตามมีเงินหลายล้านบาทก็เลยแอบจดจำรหัสผ่านโทรศัพท์แล้วก็ลงมือแอบโอนเงินแต่ไม่ได้โอนเป็นจำนวนมากนะครับค่อยๆโอนทีละเล็กทีละน้อยซึ่งตนก็ยอมรับนะครับว่าเป็นต้นเหตุให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองจบลงกลายมาเป็นความบาดหมางและก็ตนพยายามหาเงินไปคืนแต่ก็ยังไม่มีคืนมาเป็นเวลานานแล้วอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างไม่แน่ใจว่าเชื่อได้หรือไม่นะครับยอมรับว่าตนเองเนี่ยผิดจริงและก็ยืนยันว่าตนเองไม่ใช่ผู้ชายขายบริการหรือบาร์โฮสแต่อย่างใดอันนี้เขายืนยันนะว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนที่ขายบริการหรือว่าบาร์โฮสนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้มีการนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.บางนาเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับ
อ่า ก็ต้องแจ้งเตือนละกันนะคะ ให้ระมัดระวังด้วยสำหรับใครที่บอกว่าอาจจะเป็นหญิงสาวนะคะ ไม่ว่าจะวัยไหนก็ตามนะ เราไม่เน้นว่าเป็นสาวใหญ่ละกัน ทุกๆวัยเลยนะคะ ที่ตอนนี้คือต้องบอกว่าหลายคนก็อาจจะเจอเหตุการณ์ที่มีคนมาตีสนิทนะคะ หรือว่ามาชวนให้ลงทุนด้านต่างๆด้วยก็ต้องเฝ้าระวังนะ เหตุการณ์นี้คือแบบว่าเป็นการตีสนิทชิดเชื้อ แล้วก็มีการโอนเงินออกจากบัญชีเนี่ย โดยใช้โทรศัพท์ของผู้เสียหายเลยนะ เรียกได้ว่าแอบลักลอบดูรหัสผ่านนั่นเอง
อืมผมว่าน่าจะจดจำตั้งแต่รหัสที่เข้าเครื่องเลยนะใช่ไหมฮะอาจจะกดบางเครื่องอาจจะสี่หลักบางเครื่องอาจจะหกหลักคือบางคนอาจจะใช้วิธีการการกดแทนการสแกนลายนิ้วมือหรือสแกนใบหน้าม่านตาอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ อา
แล้วก็รวมไปถึงอาจจะจดจำรหัส mobile banking ด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่งบางคนก็อาจจะใช้รหัสเดียวกัน
อืม
บางคนอาจจะใช้คนละรหัสด้วยความที่สนิทสนมกันแล้วก็อยู่ด้วยกันนะครับค่อนข้างเป็นเวลานานก็เลยน่าจะค่อยๆจดจำพอจำได้ก็เลยอาศัยจังหวะในการที่จะแอบโอนเงินจากสาวใหญ่นี่นะฮะโอ้โหอุตส่าห์ทำบุญแต่บุญก็ไม่ได้ช่วยเหลือเลยก็ต้องบอกว่าน่าเห็นใจอย่างมากครับ
ค่ะ อืม